สวัสดีครับผมนายอภพลจุลาโลครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับโควิด สิบเก้า ครับคือโรคที่ระบาดอยู่ตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น หัวปีเอ้ยต้นปีเลยครับต้นปีก็แบบมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามานะครับ เป็นโรคที่พรากคนไปชีวิตคนไปหลายคนแล้วครับ ไปเป็นจำนวนเป็นล้านคนเลยครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับก็คืออย่าเข้าใกล้ ใครจนมากเกินไป หรือพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับมันจะทำให้แบบมีความเสี่ยงที่เราจะเป็นโรคโควิด สิบเก้า ครับ โรคโควิด สิบเก้า อันตรายยังไงครับก็คือ ถึงปัจจุบันนะครับจะมีจะทำให้ จะมีวัคซีนรักษาแล้วครับ แต่ว่ามันมีผลแค่บางรายเท่านั้นครับ และก็ถึงจะหายได้แต่ว่าปอดเราครับ มันก็มีความมีเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราติดโรคนั้นนะครับ เป็นโรคที่อันตรายมากๆเลยครับ คือสิ่งแรกนะครับที่ผม อยากให้ทำนะครับก็คือ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับต้องใส่แมสครับ แมสนี่คือต้องใส่ตลอดนะครับ การที่ ใครสักคนไม่ใส่แมสนะครับ ที่เห็นได้โดยทั่วไปนะครับ คนพวกนั้นเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากเลยครับเพราะว่า คนอื่นเขา พยายามที่จะไม่ให้มันระบาดนะครับแต่ว่าตัวเองกลับ ไม่แบบสนองความแบบ ความต้องการของคนอื่นที่แบบต้องการให้มันแบบหมดไป ครับก็ ใส่นะครับมันเป็นสิ่งที่ ดีครับ คือวิธีใส่นะครับก็ ทัดไปที่หูสองข้างครับ แล้วก็ จะเข้าให้เข้ารูปหน้าครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ และสิ่งที่สองที่ผมจะแนะนำครับก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์นี่ก็ ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยอย่างต่ำครับ ก็ วิธีใช้นะครับ ก็ ฉีดไปที่ฝ่ามือนะครับ เบาๆแล้วก็ถูไปทั้งสองข้าง ถูไปให้ทั่วเลยครับ ครับก็ตอนนี้มือผมจะสะอาดแล้วครับถึงจะไม่มากที่สุดแต่ว่า มันสะอาดที่สุดแล้วครับสำหรับที่เราทำได้ตอนนี้นะครับก็ อีกอย่างนะครับ การ ชำระล้างมือเนี่ยก่อนจะไปสัมผัสอะไร มันแบบเป็นการแบบ ป้องกันและยับยั้งการแบบแพร่เชื้อได้ครับ การแพร่เชื้อเนี่ย มัน ส่งผลมากเลยครับ ถ้าจะให้พูดก็ มีคลิปอื่นที่มี ประโยคที่ดีกว่านี้ครับ หรือว่าคลิปที่มีข้อมูลมากกว่านี้ อยู่มากมายนะครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตครับ สามารถไป search ได้นะครับ แล้ววิธีต่อมาครับ ก็คือ ล้างมือนะครับ ล้างมือโดยใช้ ที่ล้างมือครับ แบบสบู่หรือแบบเจลอะไรต่างๆครับ ก็จะทำให้ มือเราเนี่ยสะอาดได้นะครับ สะอาดไม่แพ้กับ แอลกอฮอล์เลยครับ ก็จะ เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันครับ ทุกอย่างที่ผมกล่าวมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำจริงๆครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและรับฟังครับ ขอบคุณจริงๆครับ